วันนี้ เรามาซ่อม เบาะไฟฟ้า นิสสัน X-TRAIL นะครับ เบรกแล้วกึกกักกึกกักนะครับ นะเบรกแล้วกึกกักกึกกักนะครับ นิสสัน X-TRAIL นะครับ ลูกค้าเวลานั่งแล้วมันเบรกแล้วกึกกักกึกกัก นะครับ แล้วก็ตำแหน่ง เอ่อปรับขึ้นปรับลงไม่ทำงานนะครับ คันนี้ลูกค้ามาไกลนิดนึง นะครับ นะครับ ลูกค้าเดินทางมาจากชุมพรนะครับคันนี้ นะครับ ลูกค้าบอกว่ามาถึงแล้วก็ซ่อมทั้งสองตัวเลยนะครับ เวลาเบรกแล้วมันจะกึกกักกึกกักนะครับ ตอนนี้อยู่ในสภาพปกติแล้วนะครับ เรียบร้อยขอบคุณครับ คันนี้ลูกค้าวิ่งไปสองแสนแปดหมื่นนะฮะสองแสนเก้านะครับ เรียบร้อยครับ